ก่อนลงทีมชาติเนี่ยเราต้องมีการพรางตัวนะครับ ทาหน้าครับทาหน้า
หยอกเก่ง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยอกเก่ง รายการที่จะพานักฟุตบอลอาชีพ ปลอมตัวไปหยอกแฟนคลับตามสถานที่ต่างๆ และนักฟุตบอลที่เราจะชวนไปหยอกเด็กๆก็คือกอล์ฟ อดิศักดิ์ ไกรษรกองหน้าทีมชาติไทย ตอนครูพละสุดป่วน ภารกิจวันนี้ ปลอมตัวเป็นครูพละเพื่อสอนเด็กๆไปทีมชาติ
เคยแกล้งคนอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมพี่ก๊อฟ
แบบจริงจังขนาดนี้ไม่เคยครับส่วนมากแกล้งกันในทีมแกล้งกันเล่นๆอะไรเงี้ยครับถ่ายคลิปกันสนุกๆต้องดูว่าผมจะออกมาเป็นแบบไหนครับผม
ถึงเวลาปฏิบัติภารกิจหยอกเก่ง
อาจารย์ชื่อนายศักดิ์สอนสามสลึงนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนที่นี่เป็นที่แรกนะครับเริ่มต้นเบื้องต้นเลยแล้วกันก็มีแค่ออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วก็ซ้อมทักษะนิดหน่อยกับน้องๆนะครับผม
เป็นนักฟุตบอลทีมชาติต้องมีทักษะพรางตัว
ก่อนลงทีมชาติเนี่ยเราต้องอย่าให้คู่ต่อสู้รู้ เราต้องมีการพรางตัวนะครับ ทุกคนแบมือออกมาครับผมแบมือออกมา แบมือออกมาอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ ก่อนทุกคนนะครับ ทาหน้าครับทาหน้า ทาหน้าโอเค ทาหน้าทุกคนนะครับใครทาน้อยอาจารย์จะไปทาให้อีกรอบนึงนะฮะ อย่างน้อยไปใช่ไหมอย่างน้อยไปใช่ไหมอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้ยังจำเราได้อยู่นะครับผม ไหนใครยังหน้ายังพรางหน้าไม่เนียน มาเลยมาเลย
ฮะ
เนี่ยเวลาไปแข่งเราต้องฝึกวิชาพรางตัวด้วยนะครับ อันนี้นะครับนักกีฬาใครที่จะไปแข่งนะครับแนะนำอาจารย์พรางตัวให้น้องๆด้วยนะครับคู่ต่อสู้จะได้จำไม่ได้นะฮะ อันนี้เอาไว้ก่อน เพื่อนจำได้ไหม หล่อไหมครับ
เป็นนักฟุตบอลทีมชาติต้องมีสมาธิ
การฝึกต่อไปนะครับ เราต้องใช้สมาธิและความสามารถเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ใช้ความสามารถนะครับของแต่ละคนในการทำยังไงก็ได้ให้กินคุกกี้ให้ได้นะ เอาไหมเอาไหม ให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะ ทุกคนเอาไว้บนหน้าผากเลยครับ ได้ไหม <laughs> แล้วก็ค่อยๆให้ไหลลงมานะครับเข้าปากให้ได้นะครับ คนไหนร่วงเดี๋ยวเอาใหม่คนไหนร่วงเดี๋ยวเอาใหม่นะถ้าแตก
เป็นนักฟุตบอลทีมชาติต้องลีลาดี
การฝึกต่อไปนะครับเต้นใครแพ้วิดพื้น
ใครมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องมาฝึกสอน
เนาะมาฝึกสอนครับอาจารย์
อ้าวไม่เห็นบอกผอ. เลยอ่ะ
ครับพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานครับ
ไม่ค่อยมีงาน ถ้ามีงานก็ต้องบอกผอ.สิว่าจะเอาคนมาสอนก็ไม่รู้จักอะใครอะ
รู้จักไหมครับใคร
หนูรู้จักนะ
รู้จักไหม
พี่ก๊อฟอ้าว
พี่ก๊อฟใครพี่ก๊อฟไหนอ่ะพี่ก๊อฟไม่มีไฟ
ใช่เหรอ
ไม่มี
ฮะ โอเคเรียบร้อยครับอันนี้พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สนุกมากครับน้องๆก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะโดนหลอกจริงหรือเปล่าวะ <laughs> อย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับผมฝากคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมีอะไรสนุกๆมาเซอร์ไพรส์กันให้ติดตามด้วยนะครับ
หยอกเก่ง